أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ติดตามรับชม รายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างทุกๆท่านนะครับ ท่านพี่น้องถ้าท่านพี่น้องได้ดูรายการของเราในตอนที่ผ่านมาเนี่ยผมยกตัวอย่างสาม สามตัวอย่างพี่น้องผมจะยกอีกครั้งเพราะสำคัญมากนะ ตัวอย่างแรกก็คือ การทำซินา ตัวอย่างที่สองคือ การกราบไหว้ สิ่งอื่น นอกจากอัลลอฮ์ ตัวอย่างที่สามก็คือการโค่นล้มผู้นำมุสลิม การโค่นล้มผู้นำที่เป็นผู้ปกครองมุสลิมนะ อ่ะสามตัวอย่างพี่น้องสามตัวอย่างนี่ผล ผลมันต่างกันนะข้อสรุปมันต่างกันข้อตัดสินของคนที่ฝ่าฝืน หนึ่งในสามเนี่ยต่างกัน ข้อตัดสินของคนที่ทำซินาก็คือบาปใหญ่ ข้อตัดสินของคนที่ โค่นล้มผู้นำมุสลิม ก็คือบาปใหญ่แล้ว ไม่พอนะ จงใจนะถ้าจงอันนี้คือ คือในสามสามสามข้อเนี่ยคือจงใจทำหมดเลยนะ ข้อตัดสินของคนที่ทำซีนาจงใจทำซีนาก็คือบาปใหญ่ แต่ยอมรับนะว่าซีนาเป็นสิ่งที่ฮารอม ยืนยันว่าฮารอม ก็คือบาปใหญ่จงใจทำซีนา ข้อตัดสินของคนที่จงใจโค่นล้มผู้นำมุสลิม ก็คือบาปใหญ่ไม่พอแต่ สิ้นสภาพจากการเป็นอะลิสุนนะห์วัลญะมาอะห์ออกจากแนวทางอะลิสุนนะห์วัลญะมาอะห์กลายเป็นคนหลงผิดไปด้วยนี่คือ โค่นล้มผู้นำมุสลิมเพราะเพราะเรื่องนี้เป็นอุซูล เป็นอุซูลเป็นสุนนะห์ใหญ่อย่างที่บอก ต่อมาข้อตัดสินของคนที่กราบไหว้ พ่อแม่อ่ะกราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์เช่นกราบไหว้พ่อแม่ อ่ะกราบไหว้พ่อแม่ ข้อตัดสินคืออะไร ถ้าจงใจทำนะก็เป็นกาเฟร สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม จงใจทำไม่ได้ถูกบังคับอะไรเลยนะอันนี้เราพูดกันเอาไว้ก่อน เพราะฉะนั้นข้อตัดสินสามข้อสามตัวอย่างนี่ต่างกันนะครับพี่น้องถึงแม้ว่าคนที่โค่นล้มผู้นำมุสลิมเนี่ยจะยอมรับว่าตัวเองทำบาปเหมือนคนทำซินาเนี่ยนะ ก็ไม่ได้เป็นเหตุผลให้ตัวเองนั้น อยู่ในแนวทางอะลิสุนนะห์ต่อไปเพราะ การโค่นล้มผู้นำมุสลิมไม่เหมือนซินาการโค่นล้มผู้นำมุสลิมถูกบัญญัติเอาไว้ว่าเป็นอูซูล ว่าเป็นอุซูลอุซูลเนี่ยก็คือถึงแม้ว่าผู้กระทำยอมรับว่าตัวเองทำผิด แต่ยังจงใจฝ่าฝืนทำคนนั้นออกจากแนวทางอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ออกจากแนวทางอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ไม่เหมือนกับคนทำซินาที่ยอมรับว่าตัวเองทำซินา ยอมรับว่าตัวเองทำบาปก็คือเขาก็สุดอยู่ที่ทำอยู่อยู่ที่บาป ไม่ไม่เกี่ยวกับออกจากอะลิสุนนะห์ ถ้าเขาไม่ได้ไปทำสิ่งอื่นที่เสียความเป็นอะลิสุนนะห์เขาก็อยู่ในสุนนะห์เป็นสุนนะห์ชั่วว่าง่ายๆข้อตัดสินของคนที่กราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์เช่นกราบไหว้พ่อแม่ ถึงแม้ว่าตัวเองจะยอมรับว่าตัวเองทำบาปนะ ก็ไม่ได้เป็นเหตุผลให้เขาอยู่ใน อิสลามต่อไป แต่เขาออกจากอิสลามไปแต่เขาจงใจทำเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องเข้าใจสามข้อนี้ให้ดี แต่พี่น้องอาจจะถามเอาแล้วข้อใดบ้างอะที่เป็น ที่เป็นเหมือนเหมือนการโค่นล้มผู้นำมุสลิมอะก็คือถึงแม้ว่ายอมรับว่าตัวเองบาป ตัวเองฝืนอุซูลค้านสุนนะห์ใหญ่ฝืนอุซูลอยู่ นะครับ แต่ตัวเอง ก็ออกจากอะลิสุนนะห์ถึงแม้ว่าตัวเองยอมรับก็ตามแล้วมีอะไรบ้างที่เหมือนกับข้อสองเหมือนกับการโค่นล้มผู้นำมุสลิมก็เดี๋ยวอาจารย์อามีรอนาจะมาสาธยายยาวหลายสิบเป็นร้อยตอนเลยอินชาอัลลอฮ์พี่น้องขอดุอาให้ด้วยนะครับมีว่ามีอะไรบ้าง ที่ถูกบัญญัติเอาไว้ ในหลักการศาสนาเราสืบทอดมาจากยุคนบียุคซอฮาบะห์ยุคหลังซอฮาบะห์ยุคสลัฟสามร้อยปีแรกว่าเป็นอุซูล เป็นสุนนะห์ใหญ่ค้านไม่ได้ฝืนไม่ได้ นะครับถึงแม้ว่าตัวเองจะยอมรับว่าตัวเองฝืนตัวเองก็จะออกจากอะลิสุนนะห์ไม่เหมือนกับซินาตะกี้มีอะไรบ้างอ้าวเดี๋ยวอาจารย์อามีนมาชี้แจงอธิบายกันต่อจากตอนที่แล้วเชิญครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ครับอาจารย์
ก่อนจะเข้าอยากจะพูดสักสองประเด็น
ครับ
ประเด็นที่หนึ่งคือจริงๆและสิ่งที่จะสอนเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เป็นแค่ สุนนะห์ใหญ่ที่ถ้าไม่ทำแล้วมีโทษ เหมือนกับเรื่องล้มผู้นำไม่ได้มีแค่นี้มีมากมีมีหลายโทษปะปนกัน
ครับ อืม มีหลายอ่า
มีทั้งโทษที่ถ้าไม่ทำออกจากอิสลามเลยก็
ก็มี
ก็มีเดี๋ยวจะสอนกัน
อืม
พยายามสอนทุกเรื่องจะพยายามสอนทุกเรื่องอินชาอัลลอฮ์
ครับ อินชาอัลลอฮ์อืม
ประการที่สองก็คือ ย้ำอีกครั้ง เดี๋ยวนี้มีคนบ่นว่าทำไมผมไม่ค่อยใส่หมวก
ก็ผมไม่เห็นจะแปลกอะไรอาจารย์ ก็มันมันไม่ได้อะไรนะใส่หมวกเนี่ย
คืออาจารย์ชริฟ หมวกนี่ไม่ใช่ว่าผมไม่ใส่ผมก็ใส่นะ
อืม
บางทีเวลาผมใส่ผมใส่มากกว่าหลายคนอีก เช่นรายการที่ผมออกกับท่านอุสตาดยูซุฟฮุเซนเนี่ยสามเลยอยู่ผมก็จะใส่ทั้งหมวกทั้งสารบัญทั้ง
อืม อ๋อ สารบัญด้วยนะ อ่า
คือ อาจารย์ชริฟผมผมอยาก ชี้แจงนิดนึงว่าผมเองก็อยากสร้างบรรทัดฐานใหม่แก่สังคมนะ
อืม
ผมไม่เคยปฏิเสธเลยว่าการ ใส่เสื้อใส่หมวกเนี่ยมันเป็นสุนนะห์นบีแล้วผมก็ใส่อยู่
แต่เดี๋ยวใส่เสื้อ
อ่ามัน คือการใส่เสื้อในแบบที่เราใส่กันอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโต๊บไม่ว่าจะเป็นอะไรให้มันดูเรียบร้อยเนี่ย
อ่าอ่า ให้มันดูเรียบร้อย อืม
มันก็เป็นสุนนะห์นบีส่วนจะเป็นสุนนะห์แบบไหนอย่างไรมันก็มีข้อขัดแย้งหรอกว่ากันไป
อืม
แต่ว่าเอาความกว้างก่อนมันก็เป็นสุนนะห์นบีผมไม่ได้ปฏิเสธและผมก็ใส่ด้วยหลายครั้งผมก็ใส่มาเยอะด้วย
อืม อืม อืม
ใช่ไหมทีนี้ มันไม่ได้หมายความว่าถ้าครั้งไหนช่วงไหนที่ผมไม่ใส่
ไม่ได้เกี่ยวเลยว่าจะ
แปลว่าไม่เอาสุนนะคือมันมีคนชอบเจาะแจ๊ะ
คืออาจารย์ถ้าพี่น้องดูรายการเราตอนที่แล้วอาจารย์แยกแล้วไงซุนนะห์ใหญ่กับซุนนะห์ย่อย ที่ที่ไม่ใช่กับไม่ใช่ซุนนะห์ที่เป็นอูซูล
ไม่บางคนบางคนน่ะ ต่อให้แยกสุนนะเยอะก็จะเอาอีกอย่างเงี้ยก็จะเอาอีกเอามาเป็นประเด็นใช่ไหม
อืมอารมณ์แล้ว อารมณ์แล้วอย่างเงี้ย
คือผมต้องการจะบอกว่าเอางี้ผมถามง่ายๆเลยว่า ใครบ้างใส่หมวก ตามนบียี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็ไม่ไม่ไม่มีเท่าไหร่นะ
ไม่มีคือเมื่อไม่มีเนี่ยแสดงว่าทุกคนมีโอกาสที่จะไม่ใส่หมวก
อืม
และเมื่อทุกคนมีโอกาสที่จะไม่ได้ใส่หมวกผมก็มีโอกาสและสิทธิ์ของผมเหมือนกัน
อืม
ที่บางครั้งผมอาจจะไม่ใส่
อืม
ใช่ไหมและคุณก็ไม่มีสิทธิ์มานิยามว่าไอตอนออกทีวีเนี่ยอันนี้ต้องใส่เท่านั้น
อาจารย์เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะมาทำให้เกิดความโกรธนะ
ใช่ ใช่อืม
โกรธไม่ได้นะอาจารย์
ใช่
เพราะถ้าผมโกรธอาจารย์น่ะ
อืม
ผมจะต้องถามผมว่าตกลงใส่หมวกวาญิบใช่ปะ
ไม่บางทีจะเอามาเอามาเป็นหลักแบบการ discredit แล้วไม่ดูเนื้อหาเลย
ไม่ได้อาจารย์
เนี่ยซุนนะซุนนะหมวกไม่ใส่เนี่ยแล้วก็ไม่ไม่ฟังอะไรเลยหลังจากนั้นก็เลิก
คือคือตกลงต้องถามกับฮุกกลมใส่หมวกเนี่ยวาญิบหรือสุนัตหรือว่ามูบะห์
อืม ก็คุย คุยกันมาหลายปีแล้วเรื่องนี้แต่คุณได้
อัลลอฮ์บางคนบอกมูบะห์
ใช่
ไม่ได้บุญไม่ได้บาปเลยเลยมูบะห์เอาบางคนบอกสุนัตแต่ไม่มีใครบอกว่าวาญิบเนี่ยผมไม่เคยเจอนะ
อืม อืม
วาญิบไม่ใส่บาป
บางทีเราคุยเรื่องวาญิบ
อืม
ซุนนะห์ที่เป็นเหมือนเป็นซุนนะห์วาญิบ
อืม ไม่ไม่ใช่อ่ะส่วนใส่หมวกไม่ใช่
เราคุยซุนนะห์วาญิบเขาไปเอาซุนนะห์เนี่ยแบบนี้มา
อืม
มามามาชนกับเราอะไรเงี้ย
มาชน คนละระดับ
เหมือนเวลาเราเตือนว่าอย่าทำบิดอะห์นะต้องตามซุนนะห์นบีนะก็ไปเอาเรื่องแล้วแล้วคุณใส่หมวกอ่ะ
อืม คนละเรื่อง
นี่ไง
คนคนละแบบเลยมาเทียบกันเนี่ย
เนี่ย คือคืออันนี้ต้องก็เลยต้องต้องบอกให้ถูกและประการที่ที่สามอาจารย์ชริฟคือ
อืม ครับ
ผมพยายาม กรุยทางไปสู่ความเปลี่ยนแปลงในสังคม
อืม
พยายามทำตัวให้พี่น้องชินให้ได้
อืม
ว่าวันหนึ่งเราจะตัดสินคนเนี่ยไม่ใช่ที่เปลือกนอก
อืม
ทุกวันนี้พี่น้องต้องยอมรับความจริงว่าสังคมเรามีปัญหาเพราะตัดสินคนที่เปลือกนอก
อืม
อันนี้จริงๆ
ครับ
ถ้าวันไหนพี่น้องบอกอ๋อผมไม่ไม่ไม่เคยตัดสินคนที่เปลือกนอกเอาให้จริงนะ
อืม
ถ้าวันไหนผมใส่เสื้อยืดแขนยาว
<laughs>
วัยรุ่นมาพี่น้องพี่น้องไม่ไม่เครียดนะ
รับให้รับรับให้ได้นะ
คือถ้าพี่น้องไม่เครียดผมจะใส่มา
<laughs> เอออย่าใส่เลยจ้ะเหรอ
อ่าสมมุติแต่พูดพูดว่าลองดูอ่ะก็จะว่าลองถ้าพี่น้องว่าโอ้เรา
<laughs>
เพราะอะไรอาจารย์ชริฟถ้าเราไปดูนักวิชาการที่ปกป้องซุนนะ
อืม
ผมไม่ได้มีรูปติดมาเช่นเชคอิฮซานอิลาฮีซอฮิร
ครับ อืม
อยู่ที่ปากีสถาน
ครับ
เสื้อที่ใส่เนี่ย
อือ
โอ้โหอาจารย์ชริฟ
นะ
เหมือนคนขับรถบรรทุก
อัลลอฮฺอักบัร
แต่บรรยายไม่ได้อยู่ที่เสื้อ
เราเอาเล่มใหญ่ด้วยเลย
บรรยายอยู่ที่กุรอานหะดีษ
ใช่
มันไร้สาระคือท่านบรรยายโตชีอะห์ชีอะห์ใส่ไปได้โต๊ะสี่ห้าชั้นโต๊ะดำพันหัวน่ะ
อืมท่านโต้ได้หมดเลย
ใส่ไปได้ไม่มีประโยชน์หรอกครับอะกีดะห์คุณผิดครับ
อืม อืม
เชคอิฮซานเวลาบรรยายใส่แว่นดำ
อ่า
บางทีใส่เรแบนเลยประทานโทษนะ
โอ้โหอ่า
ใส่เรแบนแล้วก็ไม่ทราบว่าสั้นใส่ไหมนี่ไม่ไม่ไม่ใช่ธุระของเราจะมานั่งเจาะแจ๊ะด้วย
แทบแทบแทบจะตลอดชีวิตท่านใส่แบบนี้นะ
ผมไม่เคยเห็นท่านถอดแว่นเลยท่านไม่ได้ตาบอดนะท่านตาปกติ
อืม อืมอ่าอันนี้คือตัวอย่างหนึ่ง
ใช่คือตัวอย่างหนึ่งและนักวิชาการที่รู้เรื่องหลักการศาสนานี้ไม่เคยมีใครพูดเรื่องเครื่องแต่งกายท่านเลย จริงๆ
อืม
เชคบินบาสก็ดีเชคฟาวซานก็ดีอุลามะอาวุโสในซาอุดีเนี่ย
อืม
เขาเขาเหล่านั้นชื่นชมผลงานของเชคอิห์ซาน
เยซัน
แล้วก็ไม่เคยเท่าที่ผมรู้ไม่มีใครบอกอิห์ซานอะไรก็ไม่ได้ใส่แว่น
อืม
ใส่เสื้อยังกับจิ๊กโก๋อะไรอย่างนี้
อืม
คือเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันชอบมีแนวนี้ไง
อืม
ซุนนะซุนนะซุนนะ ใส่เสื้อเชิ้ต
อะไร
เนี่ยแล้วก็ถุยบางทีมี
อะไร อัลลอฮ์แล้วนี่ตกลงนี่แยกซุนนะห์เป็นหรือเปล่าเนี่ย
นี่ เนี่ยซุนนะอะไรใส่เสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ย
แยกซุนนะห์เป็นหรือเปล่าเนี่ยถามหน่อย
อาจารย์ชริฟบางทีอยู่บ้าน บางทีไปไปไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างบ้านเนี่ย
อืม
ไม่ไหวจะใส่โต๊ะเหมือนกันนะ
ไม่มีใครห้ามอาจารย์จะใส่อะไรก็ตราบใดที่ปิดเอารอศาสนา
ใช่ คือบางทีรีบๆผมจะออกไปไปซื้อของ
พ้นแล้วเนี่ย
ในห้าง
อืม
ห้างแบบห้างตามซอยตามอะไรห้างเล็กๆอะพวกร้านสะดวกซื้อ
อืม
บางทีแล้วก็ใส่เสื้อง่ายๆ
อืม
บางทีใส่เสื้อยืดแขนสั้น
อืม
ในในซุนนะอะไรแต่งตัวงี้อันนี้มี
อืมใช่ไหม
มีบางทีไปเขียนใน เฟซบุ๊ก ว่าเรา
อืม
ซุนนะอะไรแต่งตัวงี้
นั่นแหละตกลงนี่เอาฮุกกอฮุกกลมเลยนี่ออกฮุกกลมไหนแต่งตัวแบบไหนวาญิบ
ออกฮุกกลมเลย ไม่ออกฮุกกลมนะว่าทำแบบนี้บาปเอาว่า
เออออกฮุกกลมเลยสิ
ออกฮุกกลมไปเลยบาป
อารมณ์ บอกได้เลย
ไม่เข้าสวรรค์อย่างเงี้ยถ้าในวันกิยามะห์ไปที่บ่อน้ำนบีนบีไล่ว่าใส่เสื้อยืดอย่างเงี้ยนี่
คือคือ คืออาจารย์คนพวกนี้เนี่ยนะสุดท้ายเนี่ยคือให้ออกฮุกกลมเนี่ยแต่งตัวไปในฮุกกลมไหน
คือพี่น้องต่อไปนี้เนี่ยเราจะต้องซึ้งกับเรื่องบาป
ตามอารมณ์ อืม
ตามที่สลับซึ้งตามสเต็ปที่สลับซึ้ง
ไม่ใช่อารมณ์อืม
เรื่องอีกเยอะที่เราต้องซึ้งไม่ซึ้ง
นั่นนะ
อย่างเงี้ยบาปอีกเยอะที่สลับซึ้งสลับเกลียดชัง
อืม
เราไม่ไม่
แล้วก็ต้องเรียงลำดับบาปให้ถูก
อย่างเงี้ย ใช่
บาปแบบหลงบาปแบบไม่หลงเป็นบาปใหญ่แต่ไม่หลงบาปแบบหลง
อืม ใช่ก็ต้องเรียงลำดับให้ถูก
หลงถึงขั้นกาเฟรหลงถึงขั้นเป็นมุสลิมอยู่
อืม เนี่ย
ต้องเรียงให้ถูก
บางทีไปเอาเรื่องอะไรก็ไม่รู้ภายนอกมา
นั่นรอเห็นไหม
อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยมาเนี่ยได้อยู่อย่างนี้ถามในอาจารย์ชริฟ
ถ้าแยกไม่เป็นก็อย่างเงี้ยแหละ
พี่น้องก็เคยเห็นโต๊ะครูบางคนสารบัญใหญ่ใส่โต๊ะ
อืม
เงินมัสยิดไม่สะอาด
อืม
สำนักบางสำนักนักวิชาการนักบางนักวิชาการเรื่องเงินเงินทองทองก็ไม่ใช่ว่าไว้ใจได้
อืม
ต่อให้ใส่โต๊ะแล้วไงอ่ะโกงเงินได้เหมือนกัน
อืม ไม่เกี่ยวอะ
ไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่เกี่ยว
เรื่องปากท้องนี่ไม่ได้ดูที่โต๊ะ
ก็ อาจารย์บอกดูชีอะห์แต่งตัวเนี่ย
นี่เห็นไหม
อัลลอฮฺอักบัรเห็นไหม
ผมเคยดูอุลามะชีอะห์คนหนึ่งสาธารณะแล้วก็พูดได้
อืม
อุลามะใหญ่นะ ใส่โต๊ะดำ
อืม
เสื้อโต๊ะนี่สองชั้นเป็นอย่างต่ำ
โอ้โห
คือมีเสื้อมีเสื้อเสื้อในหนึ่งเสื้อโต๊ะทับเสื้อครุยดำทับ
อืม โอ้โห
หมวกดำไปเจอที่โรงแรมรีเจนต์มันก่อน
อืม
สูบมาโบโร
อืม
สูบบุหรี่มาโบโรอย่างเงี้ย
อืม
นี่เนี่ยอย่างนี้
อืม
คือ การใส่โต๊ะแบบนั้นไม่ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำผิดไม่ได้นะ
อืมไม่เกี่ยว
แล้วก็ กลับกันคนที่ไม่ใส่โต๊ะไม่ใส่หมวกก็ไม่ได้เพราะว่าเขาจะทำผิด
อืม
อย่าอย่าไปย้อนแย้งอะไรกันอย่างนั้น
จริงอาจารย์ไม่ต้องมาชี้แจงอะไรมากหรอกประเด็นอัลลอฮ์คนมีสติปัญญา
คือชี้แจงเพราะว่าอะไรไม่ใช่อะไรอาจารย์เพราะสิ่งที่จะสอนต่อไปนี้จะเป็นซุนนะห์แบบยาแรงเลย
แรงเลยใช่ไหม
พอยาแรงเนี่ยมันก็จะมีการดื้อยาด้วยด้วยสำนวนเนี่ย
<laughs> เออ
เหมือนอย่างนี้ไงเหมือน
ต้องกันเอาไว้ก่อนนะ
เหมือนเวลาหมอจะรักษาคนหมอบางคนรักษาเด็ดขาดหายหายจริงแต่เจ็บ
เจ็บ
ก็จะมาแบบหมอนี่นิสัยไม่ดีไงคือหาเรื่อง
อืมหาเรื่องหาเรื่องหาเรื่อง
จะไม่ไปรักษาเหมือนเด็กงองแงไงกลัวหมอเนี่ย
อืม
บางทีรักษาดีฉีดยายาอย่างดีแต่หน้าไม่ยิ้ม
อืม
เด็กก็จะแบบหมอเนี่ยไม่ยิ้มกับหนูเลยไม่อะไรเลยหาเรื่อง
อืมแต่แต่แต่ว่ายาอย่างดี
เนี่ยนะยาอย่างนี้ก็ต้องชี้แจงหน่อย
อืม อืม
ว่าอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการรักษานะครับ
อืม
เป็นแค่เรื่องภายนอก
ครับ
แต่ถ้าท่านจนเล็ดจนรอดรับไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วก็ต่างคนต่างอยู่แล้ว
ก็คือก็อารมณ์อ่ะอาจารย์ปรับอารมณ์มาเราต้องปรับอารมณ์ให้ได้
ใช่ คือมันไม่ใช่อะไรบางทีเนี่ย พวกซุนพวกเรากันเองเนี่ยซุนนะห์กันเองก็เป็น
อืม
นี่บางทีพวกเรากันเองก็เป็น
ใช่ไหม
เนี่ย
อัลลอฮ์
คือแล้วผมก็เชื่อเดี๋ยวก็จะเป็นต่อเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวก็จะเป็นต่อพ
อืมี่
น้องจำสิ่งที่ผมพูดในเทปนี้ไหม
คือ
เดี๋ยวก็จะเป็นต่อ
คือบางทีพี่น้องที่ใส่ซื่อบริสุทธิ์ที่ดูรายการเนี่ยนะ รับสัจธรรมบางทีง่ายกว่าคนที่เล่าเรียนร่ำเรียนศาสนามาด้วยซ้ำไปนะ
ใช่เพราะอคติไม่มีไง
ปกติไม่มีเขาต้องการรับความรู้จริงๆ
ความเย่อหยิ่งไม่มี
ใช่แสวงหาจริงๆ
เดี๋ยวพอเรามาสอนซุนนะห์นบีช่วยสอนอาจารย์ชริฟพูดเรื่องห้ามล้มผู้นำ
อืม
เดี๋ยวก็มา ใส่สูทเงี้ยเนี่ยซุนนะ
ใช่ไหมไม่เอามาเอานะ
เนี่ยหวีผมอย่างเงี้ยเนี่ยซุนนะห์
โอ้โหแต่ว่าเวลาให้ออกฮุกกลมไม่กล้า
อย่างงี้ อืม ใช่
อ่า
บางอาจารย์บางท่านอาจจะ แต่งทาแป้งอาจจะหน้าขาวมันเป็นความเรื่องของเขา
อืม
มึงไปว่าเขาอีกทาแป้งออกทีวีหน้าขาว
แต่เวลาให้ออกฮุกกลมไหนไหนช่วยออกฮุกกลมบาปใหญ่ตกมุรตัดมักกะโรฮารอมไหนออกฮุกกลมไหน
เนี่ย เนี่ย
ไม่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 
อืมเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ไม่ชัดแล้วไม่รู้จะออกฮุกกลมไหนแต่ว่าว่าว่า
อืมฉะนั้นพี่น้องจะฟังอะไรนี่อย่าเฮตาม
อืม
ไม่ไอ้นี่แหละคือการด่าจริงๆไม่มีประโยชน์เลยเลย
อืม ไม่มีประโยชน์ใช่
ไอ้นี่ละด่าด่าไปทั่วแล้วเนี่ยหาไม่ไม่ไม่พูดสักที
เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่มีประโยชน์เพราะอะไรเวลาให้ออกฮุกกลมไหนช่วยบอกหน่อยเขาทำแบบนี้มักกะโรฮารอมบาปเล็กบาปใหญ่ตกมุรตัดบิดอะไหนว่ามันจะอันหนึ่งสิ
อืม อืม อืม
ไม่ชัด
ไม่
นี่แหละด่าของแท้เลยอย่างเงี้ยไม่มีประโยชน์เลย
อืม
ครับ
นะครับโอเค
อ้าวอาจารย์
อ่ะ เราจะคุยกันในเรื่องที่เรียกว่าเป็นซุนนะห์ใหญ่
เดี๋ยวนิดหนึ่งอาจารย์พูดตอนที่ผ่านมาว่าเราเนี่ยจะรู้จักสลัฟเนี่ยเราก็ต้องรู้จักชื่ออุลามะ
รู้จักชื่อใช่
อ่านี่ทวนนิดหนึ่ง
ก็ผมกำลังจะบอกว่า ในการที่เราจะคุยเรื่องศาสนาว่าอันใดเป็นซุนนะห์ใหญ่
อืม
ซุนนะห์อันยิ่งใหญ่ที่ต้องจับต้องมั่นไว้เนี่ย
อืม
เราจะรู้เองไม่ได้เราก็ต้องเอาคนยุคสลัฟมาบอกเราเราบอกไปแล้วสลัฟคืออะไรนะ
อืมครับ
เราต้องเอาคนยุคสลัฟมาบอกเราซึ่งหนึ่งในบุคคลยุคสลัฟที่ยืนหยัดในแนวทาง อันเที่ยงแท้
อะห์ลุสซุนนะห์
และท่านได้ประพันธ์หนังสือไว้นั่นก็คืออิหม่ามอัลบารบาฮารี
อืม
จำชื่อนี้ไว้ให้ดีอิหม่ามบารบาฮารี
เป็นยุคอุลามะยุคสลัฟ
เราจะเอาหนังสือของท่านมาสอน
อืม ครับ
เดี๋ยวพูดงี้เดี๋ยวแล้วทำไมไม่เอาหะดีษนบีมา
อัลลอฮ์ไม่
ทำไมไม่เอากุรอานนี่
วนละวนละ
ก็นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวคือฟังก่อนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาสิ่งที่เขาพูดว่ามันกลั่นมาจากกุรอานอายะห์ไหนเดี๋ยวจะแปลให้ฟัง
อืม
แต่กำลังจะบอกว่าเวลาเขาเขียนรัฐธรรมนูญน่ะ
อืม
เขามีกุรอานนั่นแหละเหมือนสมมติอาจารย์ชริฟจะเขียน กฎหมายอิสลามรัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติว่าด้วยการปกครองด้วยกฎหมายอิสลาม
อืม
คือบางทีก็เขียนสรุปไปเลย
อืม
มันจะมานั่งยกอายะกุรอานมาบางทีจะจะให้ประชาชนรู้
อืม
ในอิสลามเนี่ย เหล้าห้ามดื่ม
อืม
อันนี้มันเวลาเราพูดอย่างนี้เราก็รู้อยู่แล้วเอามาจากกุรอาน
ครับ
ใช่ไหมแต่บางทีเวลาเราพูดเนี่ยเราพูดเป็นข้อก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยลงลึก
ครับ
นะครับทีนี้บอกนิดนึงว่าอิหม่ามบัรบาฮารีเนี่ยเป็นอิหม่ามยุคซะลัฟ
ครับ
ยุคท้ายๆของซะลัฟแหละ เป็นผู้ที่ยืนยันยืนหยัดในแนวทางของชาวซะลัฟ
อืม
เป็นถ้าจะไม่ผิดอยู่ในสำนักนิติศาสตร์สำนักฟิกของมัซฮับฮัมบาลี
ครับ
เดี๋ยวก็แล้วทำไมไม่ไม่ไม่มัซฮับนบี
อัลลอ
มัซฮับฮัมบาลีนี่แหละตรงกับหะดีษมากที่สุดแล้วใกล้ชิดกับซุนนะห์มากที่สุดแล้ว
ฮ์ อืม อืมอืม
นะอ่ะท่านอยู่ในมัซฮับฮัมบาลีท่านต่อสู้ เพื่อปกป้องแนวทางสลัฟจนบั้นปลายชีวิตของท่านเนี่ยประสบ ปัญหาที่ยากลำบากมาก
อืม
ท่านต้องเร่ร่อนหลบภัยหลบซ่อนเพราะว่าบรรดาพวกบิดอะห์ ที่เป็นกลุ่มชนที่เป็นผู้ปกครองเนี่ย
ในสมัยนั้น
ในสมัยนั้นพยายามกวาดล้างจับกลุ่มคนที่มีอะกีดะห์แนวทางแบบซุนนะห์
อืม
ในยุคสมัยนั้นเนี่ยอยู่ช่วงการปกครองของรัชสมัยของอับบาซียะห์
อืม
อับบาซียะห์คือยุคหนึ่งในโลกอิสลามราชวงศ์นี้ปกครองเป็นราชวงศ์ที่อะกีดะห์เพี้ยน
อืม อืม
แม้ว่าวิทยาการด้านดุนยาจะเจริญก็ตาม
แต่อะกีดะห์ล้มเหลวเลย
อะกีดะห์ล้มเหลวสลัฟไม่ไม่สนใจนะคุณคุณเจริญเรื่องของคุณสิอะกีดะห์คุณเพี้ยน
อืม เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวพี่น้องจะสับสนอ่ะตกลงยุคยุคสลัฟมีอะกีดะห์เพี้ยนคือมันต้องแยกว่าเวลาเราพี่น้องเวลาเราพูดถึงสลาฟุสซอและห์เนี่ยก็หมายความว่า
อืม
อุลามาอะห์ลิสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ในยุคสลัฟส่วน คนไหนที่ไม่ใช่อะห์ลิสซุนนะห์เนี่ยถึงแม้ว่าอยู่ในยุคสลัฟเนี่ยก็ไม่เกี่ยว
ใช่ไม่เกี่ยวนะ
อ่าเดี๋ยวพี่น้องจะ
อืม
งงผมเคยถูกถามมา
ครับก็คือเป็นพวกเพี้ยนที่มันไปเกิดในยุคสลัฟอ่ามันไม่ใช่ซุนนะห์
อืม อืม
ไม่ใช่ชาวซุนนะห์แต่เป็นพวกเพี้ยนเหมือนชีอะห์
ครับ
อย่างเงี้ยพี่น้องเข้าใจไหมเหมือนว่า
อืมในยุคสลัฟก็มี
ชีอะห์มันโผล่ในยุคสลัฟมันไม่ใช่อะลิซุนนะห์แล้วมันไม่ใช่สลัฟด้วย
อ่า ใช่ไม่ใช่สลาฟุสซอและห์
คือเราเราไม่เรียกว่าเป็นชาวสลัฟุสซอเลห์
อ่า
แต่มันเป็นคนในยุค ที่เกิดทันสลัฟแต่ไม่เรียกสลัฟตามภาษาศาสนา
อืม อืมสลาฟุสซอและห์
ตามความหมายศาสนาที่หมายถึงสลัฟผู้ทรงธรรม
ครับ
นะทีนี้อิหม่ามบัรบาฮารีเนี่ยท่านก็ต่อสู้ กับกลุ่มหลักๆก็จะเป็นกลุ่มมุอ์ตะซิละห์
อืม
สมัยนั้นเนี่ย ก็จะมีพวกเซลจุกเติร์กเป็นชนชาติหนึ่งซึ่งมีอำนาจ
อืม
กำแหงมาก
ครับ
พวกนี้ก็คอยกดขี่พี่น้องมุสลิมเราเป็นมุสลิมเหมือนกันนี่แหละ
ครับ
แล้วก็พวกอับบาซียะห์นี่กับพวกบิดอะห์
อืม
ปกครองด้วยนโยบายกดขี่ข่มเหงซุนนะห์
ครับ
ตำรับตำราซุนนะห์เนี่ยแทบจะต้องถูกทำลายก็เยอะแต่ก็ยังมีการรักษาเก็บกันมา
อืม อืม
และหนึ่งในตำราที่ถูกเขียนในยุคสลัฟก็คือตำราของอิหม่ามบัรบาฮารีผู้นี้ ชื่อหนังสือว่าชัรฮุสซุนนะห์
เชื่อถือได้นะหนังสือเล่มนี้
เชื่อถือได้แน่นอนอย่างน้อยก็ท่านอิบนุฮะญัร
โอ้
อัลอัสกอลานี
ยืนยันหนังสือเล่มนี้
ท่านอิหม่ามอัซซะฮะบีก็ยืนยันไว้
ในหนังสือเล่มนี้โอเค
ใช่ว่าเล่มนี้อิหม่ามบัรบาฮารีเขียนจริง
เป็นผู้เขียนอืม
ทีนี้ อิหม่ามบัรบาฮารีเนี่ยก็เขียนหนังสือเล่มนี้เพื่อประมวลกฎของความเป็นซุนนะห์หรือซุนนะห์ใหญ่นั่นเอง
อืม
ท่านเขียนหนังสือเล่มนี้ในบั้นปลายชีวิตของท่านก็เลยโดนโดนตามรังควานรู้สึกว่าท่านไปตายในกระท่อมในบ้านเล็กๆใช่ตายในที่ฉะนั้นอย่าไปเข้าใจว่าคนที่มีเกียรติหน้าที่อัลลอฮ์จะต้องตายดีทุกคนไม่ใช่
ครับ ตายในที่ที่ว่า นะ อิบนุอิบนุตัยมียะห์ตายในคุกอิหม่ามบัรบาฮารีตายในขนาดเขาเรียกว่า
ใช่ แล้วเราเราอย่าไปเอานิยามว่าใครจะมีเกียรติคือทำงานแบบต้องได้รับการยอมรับไม่จริง
หลบ อืม
เรื่องอิหม่ามบัรบาฮารีล่ะ
หลบหนี
คุณกล้าพูดไหมว่าอิหม่ามอีมานศรัทธาของคุณสูงกว่าอิหม่ามบัรบาฮารีคุณกล้าพูดไหม
ไม่กล้าพูดแน่นอน
ไม่ใช่แบบพวกนี้ทำ อะไรก็ไม่ขึ้นไม่มีคนยอมรับ
ไม่เกี่ยว
ก็เลยก็เลยผิดอย่างเงี้ยมันมันมันเกี่ยวอะไร
ไม่เกี่ยว แล้วนบีนูฮ์จะว่าไง
ใช่ไหมล่ะ
อัลลอฮ์สอนเราต้องเยอะแยะในกุรอานอืม
หนังสือของท่านที่มีชื่อว่าชัรฮุสซุนนะห์ในความหมายก็คือ แถลงว่าอะไรคือซุนนะห์ถ้าแปลให้ตรง
อืมก่อนจะแถลงก็เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที <laughs> อาจารย์
นะแถลงว่าอะไรคือซุนนะห์
อืม
ตอนหน้าเดี๋ยวจะเข้าแล้ว
ครับ
เล่าปูมหลังของหนังสือให้ฟังว่าชื่อหนังสือความหมายก็ประมาณเหมือนแถลง แจ้งให้เข้าใจว่าอะไรคือซุนนะห์
อืม
และมันก็จะเป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่า ซุนนะห์ในความเข้าใจของสลัฟในกว้างขวางมากนะ
อืม
เขากำลังจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้ ว่าด้วยการแถลงให้รู้ว่าอะไรคือซุนนะห์
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่กล่าวในเล่มนี้อิหม่ามบัรบาฮารีถือว่าเป็นซุนนะห์ของท่านนบี
อืม
และท่านอิหม่ามบัรบาฮารีบอกว่าซุนนะห์ที่ฉันกล่าวในเล่มนี้แยกไม่ได้จากคำว่าอิสลามมันคืออันเดียวกัน
อืม
ถ้าไม่มีซุนนะห์ที่กล่าวในเล่มนี้ไม่มีอิสลามนี่คือข้อแรกเดี๋ยวเราจะพูดกันตอนหน้า
สุนนะใหญ่ใช่ไหมที่พูดเนี่ย
ซุนนะห์ใหญ่
สุนนะใหญ่คืออุซูลนั่นเองพี่น้องอ่ะหมดเวลาแล้วพี่น้องติดตามให้ดีนะครับติดตามตั้งใจฟังให้ดีผมเนี่ยบังคับพี่น้องไม่ได้นะว่าต้องดูรายการเราทุกตอนนะแต่ว่าถ้าพี่น้องดูอินชาอัลลอฮ์พี่น้องต่อไปนี้พี่น้องจะแยกแยะเป็น ว่าประเด็นไหนเป็นประเด็นที่เรียงลำดับความสำคัญยังไง ต่อไปนี้ใครขัดแย้งกันพี่น้องจะตั้งสติเป็นและพี่น้องจะถามคำถามเป็น ว่าประเด็นไหนยังไงแบบไหนนะครับอ้าวเดี๋ยวเรามาติดตามชมในตอนต่อไปกับรายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างสำหรับวันนี้ หมดเวลาแล้วจากลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์